วันนี้ก็จะออกไปซื้อเอ่อ ที่โกนหนวดนะคะ ไม่ใช่ที่โกนหนวดโฟม <laughs> สำหรับโกนหนวดให้คุณสามี ออกไปวิ่งก่อนนะคะ ไปวิ่งก่อนออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ แล้วมาดามก็จะเลยไปที่เทสโก้เหมือนเดิมค่ะ เตรียมพร้อมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พับเป็นสามชั้น ก่อนที่จะเข้าเขตชุมชน แล้วก็ถุงช้อปปิ้งไม่ขาดค่ะ จะเข้าไปเสี่ยงชีวิตเพื่อให้สามีมีที่เจลโกนหนวดสำคัญนะคะ ผู้ชายขาดไม่ได้นะจ๊ะ ไปกันเลย สามีเพิ่นลืมเช็คว่าเพิ่นอ่าแนวอัน โกนหนวดเพิ่นใกล้สิเมิดไว้พี่น้องเจลโกนหนวดเพิ่นใกล้สิเมิดเบิ่งดูพี่น้องงามบ่คะงามกว่าข่อยหลายเติบเด้ข้อยก็เลยสิได้เข้าไปในเทสโก้ ไปอันซื้อเจลโกนหนวดให้สามีพี่น้องก่อนสิเข้าไปเขาก็เตรียมพร้อมคือเก่าถุงช้อปปิ้ง แล้วก็ผ้าพันคอข่อยมื้อนี้ข่อยพันสามทบเด้อพี่น้องสามสามสั้นคือสามพับนะพี่น้องจ้าโอ้ยหน้าผากกระเหลี่ยมมามับ นะเราต้องเข้าไป เสี่ยงชีวิตไปซื้อที่โกนเจลโกนหนวดให้สามี แต่เอาความงามมาฝากพี่น้องก่อน ไปเฮาสิเข้าไปทางในพุ่นละพี่น้องจ้าอืม ไปซ้ำได้ก็เอาไป เก้าโมงครึ่งคนหลายหลายค่ะ คนมาสิมาช้อปปิ้งแล้วรถเต็มแล้วพี่น้องจ้ารถเต็มอะยะแล้ว เขามาในห้างแล้วพี่น้องจ้า คนเดียวเบิ่ง <laughs> สร้างมัน เอ้ยเหมือดมือนี่มาบ่ท่านทิชชู่เลยเด้อค่ะเด้อ เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย โอ้เดียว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 ป้าข่อยมาแต่เช้าแล้วก็บ่ได้ทิชชู่พี่น้องทิชชู่มื้อนี้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ โอ้หาแนวใหม่ต่อไป เว็บไว้ก็หมดนะคะ พี่น้องจ๋า บอกไว้ก่อนว่าเว็บไว้ก็หมดนะคะ เว็บไว้หมดกล่องเลยค่ะพี่น้อง เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีนะ ดีนะมาดามยังได้ไปกล่องหนึ่งแล้วนะคะแค่ค่ะ พี่น้องก็ให้อย่างละสองนะคะ ค่อยคนละสองเท่านั้นนะจ๊ะ